กระบะท้ายของ Ford Ranger Generation ใหม่ มาพร้อมฟีเจอร์การใช้งานที่หลากหลาย เราได้เพิ่มบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ เพื่อเข้าถึงพื้นที่ท้ายกระบะได้สะดวก พื้นปูกระบะ พร้อมช่องแบบ built-in ช่วยให้คุณกั้นแบ่งพื้นที่เก็บสิ่งของด้วยฉากกั้นแผ่นไม้ที่คุณทำได้เอง พื้นที่กระบะท้ายมีความกว้างระหว่างซุ้มล้อที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร แปลว่าคุณสามารถวางพาเลตขนาดมาตรฐานยูโรได้ รวมถึงไม้อัดและไม้กระดานขนาดมาตรฐาน ประตูกระบะท้ายยังได้รับการออกแบบให้สามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานช่างได้อีกด้วย โดยมาพร้อมตัวช่วยยึดจับแผ่นวัสดุแบบสปริง สองตัว และในบางรุ่นยังมาพร้อมแถบวัดความยาวแบบ built-in ที่ยาวกว่าเดิม สิบ มิลลิเมตร และในบางรุ่นที่ใต้ฝาบนขอบกระบะ คุณจะพบตัวยึดอุปกรณ์เสริมที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณติดตั้งแร็กจักรยานหรืออื่นๆได้อย่างง่ายดาย ที่กระบะท้ายมาพร้อมช่องจ่ายไฟแบบ สี่ร้อย วัตต์ โปรดตรวจสอบกำลังไฟฟ้าของอุปกรณ์ก่อนเสียบปลั๊ก และ Ford ยังได้เพิ่มพื้นที่ด้านในบริเวณซุ้มล้อ รองรับการติดตั้งเครื่องปั๊มลม โดยมีสัญลักษณ์กำกับ เก้า ตำแหน่งที่ช่วยให้คุณติดตั้งได้อย่างสะดวก โดยไม่ส่งผลต่อพื้นที่บรรทุกสัมภาระที่กระบะท้าย
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Ford by บังเบสนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ วันนี้ด่วนๆเร็วๆครับ คุณลูกค้าจะส่งมอบแล้วครับ เดี๋ยวไม่ทันรถรออยู่นะครับ คันนี้ Wildtrak สี่คูณสองนะครับ หก เอ ที นะครับ คันนี้ความพิเศษคือ นี่ครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ล้อเวกนะครับแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้ลูกค้าจากต่างจังหวัดจัดแต่งจัดเต็มนะครับ โช้ค Profender นะครับ ปรับ แปด ระดับนะครับ คันนี้ โอ้โห สุดๆครับ คันนี้พร้อมกับจานเบรกนะครับ run stop ที่ใส่มา จะส่งมอบกันแล้วครับ มีเวลาไม่นานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับฟังราคาค่าตัวนะครับ ของคันที่เหลือต่อวันนี้คันอื่น คันนี้ไม่ทันแล้วนะครับ พร้อมชุดแต่งวิกเตอร์ด้วยนะครับ ลืมลืมลืมแจ้งไปนะครับ เดี๋ยวแจ้งโปรให้ว่าเด็ดจุกจัดขนาดไหน เดี๋ยวไปรับชมโปรกันครับ ไป มาครับคุณลูกค้ามาดูครับ วันนี้จัด คาราวานอีกแล้วครับสำหรับเอเวอเรสต์เอ้ย ไม่ใช่เอเวอเรสต์สิเอเวอเรสต์มีเรนเจอร์ก็มีครับ สำหรับวันนี้นะครับ โปรโมชั่นที่ทาง Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ กับช่อง Ford by บังเบสนะครับ จัดให้เลยนะครับ กับเจ้า Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ สิบ เอ ที นะครับ คันนี้ นะครับที่ส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หรือ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ สี่สิบแปด งวดนะครับ เพียงคุณลูกค้าดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนู้นก็เหมือนกันนะครับคุณลูกค้าคันถัดไปนะครับ สีพิเศษ Sedona Orange นะครับคันนี้ความพิเศษเลย มีการติดตั้ง Roller Lid เพิ่มให้กับทางคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่จบกับเจ้าคันนี้มาแล้วนะครับ เรียนแบบนี้ครับ สีคันนี้ Sedona Orange เป็นสีพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ NextGenRanger นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest หรือ Ranger เองก็ตามนะครับ Sedona Orange หรือว่าตัว Lux Yellow เองก็จะเป็นสีพิเศษ ซึ่งมีส่วนต่างเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทด้วยนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับผมเรียนแบบนี้ครับ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับเจ้า Ranger นะครับ Wildtrak นะครับที่ส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการตัดสด หรือท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพียงแต่คุณลูกค้าดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ สี่สิบแปด งวดหรือ สี่ ปีนะครับผมแค่นั้นเองนะครับแคมเปญง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับท่านใดที่อยากได้แคมเปญแบบไหนสามารถทักพูดคุยได้ครับต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลด หรือแคมเปญเองนะครับในกรณีที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์เราไม่สามารถนำมาใช้รวมกันได้หมดนะครับไม่มีอะไรที่มัน perfect ไปทุกอย่างนะครับบนโลกใบนี้นะครับต้องเลือกเอานะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแต่สำหรับผมมีทางออกให้กับทางคุณลูกค้าทุกท่านนะครับอย่างที่เรียนแจ้งทุกครั้งเลยนะครับซื้อขายกับผมตรงไปตรงมาอันไหนได้ผมบอกได้อันไหนไม่ได้ผมแจ้งตามตรงนะครับว่ามันไปไม่ได้นะครับแต่ขอให้เข้ามาพูดคุยกันผมหาทางออกให้ทุกเคสครับผม สำหรับผมนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับซื้อขายกับผมเหมือนญาติพี่น้องนะครับอันนี้คือคติการทำงานของผมเลยโอเคครับคุณลูกค้าวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายครับมาบอกเรื่องแคมเปญและ ตัว ส่วนลดที่เราจัดให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับ ที่มีที่ Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับมีส่งมีรถพร้อมส่งมอบให้กับทางคุณลูกค้าทุกท่านเลยเพียงแต่คุณลูกค้าทักหาผมได้เลยครับเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครโอเคครับเดี๋ยวผมรีบไปส่งรถลูกค้าแล้วครับเดี๋ยว ลูกค้ารอนาน ซื้อขายกับผมไม่อยากให้รอนานครับไปเดี๋ยวรีบจบก่อนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, é que vem a bom. Menina, fica à vontade, faça a festa.